สวัสดีครับ วันนี้สองเฒ่าตามสบายชิวๆ พามาชมว่านสี่ทิศ กำลังออกดอกบานเบ่งเต็มที่เลย สวยงามมากเลยครับ วันนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ. 2568 สวยงามจริงๆ ครับ ดอกจะเป็นสีชมพูสลับขาวนะครับ เขาจะมีเกสรด้วยนี่ครับ สวยงามมากครับ เสียงสองเฒ่า เฒ่าผู้ชายอาจจะแหบแห้งไปบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ตอนนี้ก็ป่วยอยู่ครับ เพิ่งไปหาหมอมา แต่ก็ยังพอมีแรงที่จะมาทำคลิปฝากท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ เขาจะขึ้นอยู่ที่โคนกล้วยนะครับ ปีหนึ่งเขาก็จะออกดอกประมาณสองครั้ง เขาจะออกหน้านี้ครับ เขาเรียกว่าหน้าแล้ง ฤดูหนาว อันนี้คือบรรยากาศบ้านสองเฒ่านะครับ ก็สองเฒ่าก็จะปลูกกล้วยไว้เยอะแยะเลย เอาไว้กินปลีกับกินกล้วย เครือเล็กๆ ครับออกมา เป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยพื้นเมืองครับ อันนี้จะก็เป็นหวีน้อยๆ ครับ ก็จะมีต้นน้อยหน่า น้อยหน่านี่ก็ปลูกไว้ ก็ไม่ได้บำรุงอะไรมากครับ ข้างหน้านี่จะเป็นตรงกล้วย แล้วก็ข่า ตอนนี้เดือนมกราคม ก็มันจะแล้งนิดนึง ฝนไม่ตก นี่ครับ สวยงามมากครับ ดอกกำลังสวยงามมากๆ เลย วันนี้สองเฒ่าตามสบายชิวๆก็ ฝาก เอาคลิปดีๆมาฝากแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว มีอะไรที่ สองเฒ่าสรรหามา คิดว่าพอจะ ทำให้เพลิดเพลินได้นะครับ ก็สองเฒ่าก็จะ ถ่ายมาให้ ผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้สองเฒ่าก็ ขอบพระคุณมากครับที่รับชมคลิป แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สองเฒ่าด้วยนะครับผม สวัสดีครับ